สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เก็บช่องซากุระทีวี Channel วันนี้เนี่ยก็คือคิดว่าจะลงเกม Super Sus นะ แต่พอดีว่าวันนี้เนี่ยก็คือเน็ตมันหมดความเร็วนะ ก็เลย ไล่ได้ <laughs> ก็เลยได้เกมซากุระไปก่อน คือ แบบว่าเน็ตมันหมดความเร็วอะช่วงนี้ วันนี้นะก็จะมาลงคลิปตัวละครลับในเกมซากุระนะ อย่างที่เห็นตรงหน้าปกคลิปเลย คือตัวละครลับเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะเขาวงกตที่อยู่ตรงสวนสาธารณะนะ คือถ้าเราปรับเวลาไปให้เป็น6 โมงนะ หรือว่า 18 นาฬิกาเนี่ย ก็คือ เราจะเห็นกับแม่ตัวละครลับนะ นี่แหละนะ ก็จะมีเป็นการแสดงมาให้เราดูนะ ระหว่างวายร้ายแล้วก็เรนเจอร์นะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก็คือจะสามารถได้เงินได้นะ นี่แหละนะ แม่ตัวละครลับคนนี้ ก็คือ คนนี้นะก็คือถือว่าเป็นคนที่แบบว่าพูดยากที่สุด นะ คนที่แบบพูดยากมากนะ ไม่ว่าเราจะคุยอะไรกับแม่สาวคนนี้เนี่ย ก็คือเขาจะไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ เรา เอาชนะเขาได้นะ ก็คือ การที่ทำให้เขาสามารถผูกมิตรกับเราได้นะ ก็คือเราต้องไปซื้อขนมมาให้เขากินนั่นเอง นี่แหละนะ เราต้องไปซื้อขนมมาให้เขากินนะ คือถึงโหดแค่ไหนก็ยังแพ้ขนมอ่ะ ผมก็จะเลือกเป็นแซนด์วิชไปให้เขาแล้วกันนะ แล้วเราก็วาไปที่สวนสาธารณะกันเลยนะ แล้วก็ บินเข้าไปในอุโมงค์นะ บินเข้าไปในเขาวงกต แล้วก็ เอาขนมที่เราซื้อมาเนี่ยให้เขาเลยนะ นี่เลยนะ ให้เขาแล้ว เราก็จะสามารถแบบ ผูกมิตรกับเขาได้ เราก็จะสามารถแบบเปลี่ยนชุดเขาได้นะ เดี๋ยวผมจะเลือกก่อนนะว่าเขาจะเป็นชุดอะไรดีนะ เอาเป็นชุดอะไรดี งั้นเอาเป็นชุดนี้ดีกว่านะ ชุดแบบว่าลุคห้าวๆนิดนึงนะ คือเขามีชื่อว่าเรนเจอร์ไว้นะ คือผมจะเปลี่ยนสีชุดของเขาเนี่ยให้เป็นธีมแบบสีขาวๆนิดนึงนะ เหมือนคนนุ่งขาวห่มขาวที่วัดอะ นี่เลยนะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือผมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนิดนึงนะ และก็จะมีเป็น หน้าผากที่แบบเข้มๆนิดนึงนะ นี่แหละนะ ก็จะเป็น แบบนี้เลย แล้วก็คือ ถ้าเราเนี่ย อุ้มเขาไปนะ ถ้าเราอุ้มเขาไปนะ พวกแบบว่าพวกวายร้ายที่เรนเจอร์ตัวสีเหลืองเนี่ยจัดการอยู่นะ ก็จะมารุมพวกเรานั่นเอง คือ วายร้ายคงบอกว่าจะเอาเรนเจอร์ไว้ไปไหนน่ะ แล้วเราก็สามารถหนีพวกวายร้ายได้โดยการปรับเวลาให้กลายเป็นเวลาอื่นนั่นเอง พวกวายร้ายเนี่ยก็จะหายไป เหลือแค่เรนเจอร์ที่ใส่ชุดสีเหลืองนะ นี่แหละนะ คนนี้เนี่ยก็คือผมยังไม่เคยเอาออกช่องเลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยถ้าถ่ายทำละครสั้นต้องเอาเขาออกช่องเลยแล้วนะ เขาจะได้กลายเป็น ไอดอลนะ เขาจะกลายเป็นดารานั่นเองนะ นี่เลยนะ เอาละสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย